เรื่องนี้เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณกาล ว่ากันว่า ในเขตป่าช้า จะมีผีเจ้าที่เจ้าทางสองตน ที่คอยคุ้มครองเหล่าบรรดาพวกผีทุกตนที่อยู่ในป่าช้า ซึ่งถูกเรียกขนานกันว่า ยายกะลาตากะลี หรือเรียกสั้นๆว่า นายป่าช้า ใครที่เข้าไปยังพื้นที่ ถ้าไม่ขออนุญาตเสียก่อน ด้วยการทำพิธีเซ่นไหว้ หากนายป่าช้าไม่พอใจในของเซ่นไหว้ หรือไม่ยินยอมให้ใคร มาทำกิจอันใด ก็จะไม่สามารถทำกิจใดๆในป่าช้าได้ แต่หากผู้ใดฝ่าฝืน ที่จะทำกิจในป่าช้าต่อ ก็จะเกิดอันตรายขึ้นแก่ตน นายป่าช้าทั้งสองตนนี้ เชื่อกันว่า เป็นผีผู้ทรงอิทธิพลสูงในทางไสยศาสตร์ อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีเสี่ยทรงพล ได้ว่าจ้าง ให้หมอผี ทำยาเสน่ห์ให้ แต่ทว่า ของที่จะต้องนำมาทำนั้น จะต้องมีน้ำเหลืองของศพเป็นส่วนประกอบ แต่การที่จะไปเอาน้ำเหลืองของศพนั้น ก็จะต้องไปเอาที่ป่าช้า และหมอผีต่างก็รู้ดีว่า หากจะเข้าไปทำกิจใดๆในป่าช้าได้ จะต้องนำของไปทำพิธีเซ่นไหว้เสียก่อน นี่ไอ้เติบไอ้พด พวกเรามีงานใหญ่ทำกันอีกแล้วโว้ย งานอะไรหรือพ่อหมอ ก็เสี่ยทรงพลนั่นนะสิ อยากให้ข้าทำยาเสน่ห์ให้ และจะให้ค่าจ้างอย่างงามเลยวะ จริงหรือพ่อหมอ แล้วค่าจ้างจะแบ่งให้พวกข้าด้วยไหม ป้าไอ้นี่ ถามได้ ข้าก็แบ่งให้พวกเองด้วยสิวะ ก็พวกเองทำงานให้กับข้า พวกเองเตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกัน คืนนี้ เดี๋ยวข้าจะพาพวกเองไปที่ป่าช้า และในคืนวันนั้น หมอผี ก็ได้เตรียมอาหารคาวหวาน ไปทำพิธีเซ่นไหว้นายป่าช้า ผียายกะลาตากะลีเอ้ย คืนนี้ข้านำอาหารคาวหวานมาเซ่นไหว้ หากได้รับแล้ว จงเปิดทางให้กับพวกข้าด้วยเถิด และในขณะที่หมอผีกำลังทำพิธีอยู่นั้น จู่ๆผียายกะลากับตากะลี ก็ได้ปรากฏกายขึ้นมา ข้าไม่รับของพวกเอ็งหรอก พวกเอ็งกำลังทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ข้าไม่อนุญาตให้พวกเอ็งทำอะไรในป่าช้าเขตของข้าเด็ดขาด พวกเอ็งจงกลับไปเสีย ข้าต้องการน้ำเหลืองของศพตายโหงเท่านั้น เมื่อข้าได้แล้ว ข้าจะรีบออกไปจากที่นี่ โปรดเปิดทางให้กับข้าด้วย ข้ายืนยันคำเดิม พูดคำไหนคำนั้น พวกเอ็งออกไปจากที่ของข้าบัดเดี๋ยวนี้ ในเมื่อข้ามาขอดีๆแล้วไม่ได้ ข้าก็จะไม่ขออีกต่อไป ผีอย่างพวกเจ้าคิดหรือ ว่าจะทำอะไรข้าได้ ไอ้เติบไอ้พด ไปขุดหลุมฝังศพตรงนั้นให้ข้าที มันจะดีหรือพ่อหมอ นายป่าช้าไม่อนุญาตให้พวกเราทำอะไรในป่าช้านี้ พวกข้าไม่กล้าขุดหรอก พวกเอ็งจะกลัวทำไมวะ ผีมันจะทำอะไรกับมนุษย์อย่างพวกเราได้ ขนาดอาหาร มันยังหากินเองไม่ได้ แล้วมันจะเอาอะไรมาทำอันตรายใครได้วะ แล้วข้าก็เคยปราบผีมานักต่อนักแล้ว แล้วอย่างนี้ พวกเอ็งจะกลัวทำไมวะ ไป รีบขุดให้ข้าที หากงานนี้สำเร็จ พวกเอ็งก็จะได้รับค่าตอบแทนอย่างงาม เอายังไงดีไอ้เติบ ถามได้ ก็ไปขุดสิวะ ไปเร็ว ด้วยค่าตอบแทนที่มากมาย จึงทำให้หมอผีขาดสติ ลุ่มหลงในเงินทอง ไม่ยอมทำตามคำห้ามของนายป่าช้า และก็ได้ท้าทายนายป่าช้าอย่างแรงกล้า ในขณะนั้น นายป่าช้าเกิดความโมโห ที่หมอผีได้ท้าทายอำนาจ และทันใดนั้น ก็มีลมพัดมาอย่างแรง ราวกับพายุคลื่นลูกใหญ่ พัดร่างหมอผี ไปกระแทกกับต้นไม้ คอหัก แขนหัก และก็เสียชีวิตในที่สุด ทันทีที่ไอ้เติบกับไอ้พดเห็นหมอผีเสียชีวิตแล้ว พวกมันก็เกิดความหวาดกลัว ในอำนาจของผี ยายกะลา ตากะลี พวกข้าไม่อยู่แล้ว ไปเร็วไอ้เติบ จากนั้น ไอ้เติบกับไอ้พด ลูกศิษย์ของหมอผี ก็ได้พากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมา เหตุการณ์ในครั้งนั้น ต่างก็พากันล่ำลือ ถึงอิทธิฤทธิ์ของยายกะลาตากะลี ทำให้หมอผีเกิดความขยาด และไม่กล้าที่จะเข้ามาในป่าช้านั้นอีก และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของยายกะลาตากะลี หรือนายป่าช้า และแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ปู่สังกษา ย่าสังกสี เป็นต้น และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ